คำทำนายอนาคตประเทศไทย ต่อไปจะมีผู้ที่มีบุญญาธิการเป็นพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในทศพิธราชธรรมมาปกครองประเทศไทย ถึงเวลานั้นทรัพย์ในดินสินในน้ำของมีค่าก็จะผุดขึ้นมา ประเทศไทยจะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทุกมุมโลกจนถึงต่างดาว ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ นิมิตของอาจารย์ไพศาลแสนชัย เรื่องความเป็นไปของเอเชียอาคเนย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หรือประมาณ สี่ร้อย ปี หมู่เกาะทางภาคตะวันออกของประเทศไทยจะเชิญคนไทยไปปกครองเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมือง เกาะเล็กเกาะน้อยของประเทศไทยในปัจจุบันจะมีแผ่นดินเชื่อมต่อเป็นผืนเดียวกัน ประเทศที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ซึ่งติดกับแม่น้ำโขง จะขอพึ่งบารมีบรมโพธิสมภารของเมืองไทย โดยจะมีคนหนุ่มคนหนึ่ง เป็นลูกพ่อค้าหน่อไม้ มีปัญญาความรู้เฉลียวฉลาด เป็นผู้นำมา มีชื่อว่าบุญสวัสดิ์ หลวงพินโย ทางภาคใต้ของประเทศไทย จะมีสัตว์ชนิดหนึ่ง มีตาอันแดง จะนำคนไปหาทรัพย์สมบัติใต้ดิน เพื่อนำออกมาค้ำจุนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชนทุกหมู่เหล่า เมืองเพื่อนบ้านของประเทศไทย ซึ่งเป็นแขก อันมีผิวดำคล้ำ และผิวขาวตามกันมา จะนำสิ่งของอันล้ำค่า ราคาเท่าเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวยารักษาโรคชนิดหนึ่ง อันเกิดจากวิบากกรรมที่คนกลุ่มหนึ่งได้ทำไว้ในอดีตชาติ ทำให้เกิดมาเป็นโรคเกี่ยวกับสมอง เล็บมือเล็บเท้าและผิวหนังไม่มี คนกลุ่มเหล่านั้นเป็นพวกที่ชอบขโมยพระพุทธรูปไปเผาเพื่อเอาทอง รวมทั้งพวกซึ่งชอบตัดแขนตัดมือ ตัดเศียรพระพุทธรูปเพื่อนำเอาไปขาย แต่ในบั้นปลายชีวิตได้สำนึกในบาปกรรมอันนั้น จึงได้ช่วยกันสร้างวัดวาอารามในพระพุทธศาสนา บุญกุศลส่วนนี้จึงได้มีตัวยามาช่วยรักษาพวกเขาไว้ส่วนหนึ่งของคนกลุ่มนี้มีชื่อว่า หนึ่ง ทศพลชยนาทัศน์ สอง สันติธรรมนันท์ สาม ดารณีทับทิมกลาง สี่ เพลิดพริ้งเมธนัง ห้า สุพลสันทัศน์ ทั้งหมดนี้เป็นคนภาคใต้ของไทย ประเทศที่มีเชื้อชาติแขกที่อยู่ทางภาคใต้ของไทยและประเทศที่มีทรัพยากรน้ำมันมากที่สุดในแถบนี้จะกลับเข้าสู่แดนทิพย์แดนธรรมอันเป็นดินแดนแห่งความสงบสุขในพระพุทธศาสนาและจะปฏิบัติธรรมจนสำเร็จถึงขั้นอรหันต์ได้ใช้วิชาความรู้ในการปฏิบัติสั่งสอนมนุษย์อีกมากมายหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือผู้ทรงศีลที่มีนามว่าท่านสาธุเจ้าสุปันโนภิกขุซึ่งก็คือหลวงปู่เขียววัดหลงบนอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชกลับมาเกิดเขตแดนระหว่างประเทศของไทยจะมีเทพยดาอารักษ์ปกปักรักษาเทพยดานี้จะปรากฏให้เห็นและทักทายปราศัยกับมนุษย์ได้เมื่อจิตใจของมนุษย์ผู้นั้นมีเอตทัคคะอันบริสุทธิ์ นับจากนี้ไป สองร้อยสามสิบ ปี ประมาณพ.ศ. สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ประเทศไทยจะมีผู้นำคนหนึ่งเป็นลูกกำพร้าแม่ตายเมื่ออายุ สิบสอง ปี พ่อตายเมื่ออายุ สิบแปด ปี เป็นคนที่มีความอดทนแข็งแรงมีความรู้เฉลียวฉลาดจะนำประเทศไทยเข้าสู่ภาวะความขัดแย้งที่รุนแรงเป็นความขัดแย้งทางด้านความคิดระหว่างประเทศซึ่งจำเป็นต้องใช้อาวุธประหัตประหารกันแต่ด้วยความเฉลียวฉลาดจึงทำให้ประเทศไทยได้รับชัยชนะกลับมาโดยได้รับการเสียเลือดเสียเนื้อน้อยกว่ากลุ่มอื่นๆคนคนนี้มีชื่อว่ารัฐกรคณาจินดาบุคคลท่านนี้จะเป็นขวัญและกำลังใจของประชาชนเพราะเป็นท่านโกษาเหล็กมาเกิดรัฐกรจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนรักร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามีชื่อว่าพานุมาตรชยาอังคารเป็นผู้ที่มีใจสุขุมเยือกเย็นทนต่อดินฟ้าอากาศบุคคลท่านนี้คือท่านโกษาปานมาเกิดทั้งสองคนนี้จะเกิดวันเดือนปีเดียวกันจะมาพบกันเมื่ออายุสิบแปดปีเพราะอยู่สำนักเดียวกัน นับจากนั้นไปอีกประมาณยี่สิบปีจากปีพ.ศ. สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ประเทศไทยจะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทุกมุมโลกจนถึงต่างดาวและในช่วงนั้นจะมีพระเถระองค์หนึ่งมีชื่อว่าสาธุเจ้าอินทจักรเป็นผู้ปฏิบัติธรรมดับกิเลสทั้งโลภโกรธหลงทำมรรคแปดได้สำเร็จถึงบรมสุขและหมดเชื้อเกิดเมื่อสิ้นชีพสาธุเจ้าองค์นี้ก็คือผู้มีบุญญาธิการและเป็นพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในทศพิธราชธรรมของประเทศไทยมาเกิดถึงตอนนี้ทรัพย์ในดินสินในน้ำของเมืองฟ้าก็จะมีค่าและจะเกิดการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันระหว่างมนุษย์โลกกับโลกอื่น ประมาณปีพ.ศ. สองพันแปดร้อยห้า ประเทศที่อยู่ทางตะวันตกของไทยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งอยู่ที่เดิม อีกกลุ่มหนึ่งจะขออยู่ที่เมืองไทย เพราะจะได้พึ่งศีล พึ่งบุญของเมืองไทย ซึ่งเป็นแดนสงบในถิ่นนี้ และพ้นจากเพศภัยจากกระแสโลกน้อยที่สุด ประมาณปีพ.ศ. สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น จะเปลี่ยนชื่อเมืองไทยเป็นเมืองธนา แต่เปลี่ยนไม่สำเร็จจึงใช้ชื่อประเทศไทยเหมือนเดิม ทรัพย์สินในดินจะผุดออกมาเป็นหินเป็นแร่ เป็นที่ชอบใจของคนในโลกมนุษย์และโลกอื่น ในช่วงนั้นกลุ่มคนผิวดำ ผิวแดง และผิวมนหรือผิวเผือก จะร่วมมือกันค้นคว้าและพากันค้นพบความเป็นไปของโลกวิญญาณ ซึ่งเป็นการหายข้อสงสัยของมนุษย์ทั้งหลายว่าศาสดาของศาสนาพุทธมีความเท็จจริงแค่ไหน และจะยกมือไหว้ท่วมหัวต่อศาสดาของศาสนาพุทธองค์นั้น กลุ่มคนดังกล่าวจะผลิตเครื่องมือที่สามารถมองเห็นวิญญาณออกจากร่างมนุษย์ได้ในขณะที่เสียชีวิต แต่จะเห็นเพียงชั่วครู่เท่านั้น และมีเครื่องมือที่สามารถมองเห็นพลังงาน ตลอดจนถึงกระดูกของนักปฏิบัติธรรมได้ คนกลุ่มนี้จะเห็นกระดูกของนักปฏิบัติธรรม แตกต่างจากกระดูกของคนทั่วไป คือจะเป็นแก้วแพรวพรายหลากสี หรือที่เราเรียกกันว่าพระธาตุนั่นเอง กลุ่มคนที่ประดิษฐ์เครื่องมือดังกล่าวนั้นจะยอมรับพร้อมกับสั่นศีรษะว่าสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ในหลักพระพุทธศาสนา ทำไมจึงเป็นไปได้เช่นนี้ คนกลุ่มนี้จึงพาลูกหลานมาเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนาและนับถือพระพุทธศาสนา แต่คนในศาสนากลับเสื่อมเสียไปหนึ่งในสาม ในคราวนั้นใกล้ สี่ร้อย ปี ของสำคัญในประเทศทางตะวันตกและตะวันออกของประเทศไทยจะหักโค่น และผู้นำของประเทศดังกล่าวจะประสบเคราะห์กรรม โดยผู้นำของประเทศหนึ่งจะถูกอสุนีบาตถึงแก่อสัญกรรม ส่วนอีกประเทศหนึ่งจะทำอัตตวินิบาตกรรมขึ้น ทั้งนั้นเป็นเพราะคำสาปแช่งของชาวบ้านชาวเมืองเขานั่นเอง ประเทศทางทิศทั้งสองตามนิมิตที่บอก ผมดูแผนที่แล้ว พิจารณาสภาพแวดล้อม ความน่าจะเป็นไปได้ น่าจะได้แก่ พม่าและเขมร อาจารย์ไพศาลแสนชัย เป็นผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูง ชาตินี้อาจสำเร็จธรรมสูงสุดได้เลย บ้านอยู่ป่าซาง ลำพูน ในอดีตชาติ เคยเป็นแม่ทัพของกษัตริย์ไทยโบราณ พระเจ้าพิงคราช ชื่อว่าพญาสิงหวิราช เป็นล่ามระหว่างโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ในปัจจุบัน อันนี้ของจริงเลยนะ ใครไม่เชื่อก็ห้ามลบหลู่หรือพูดจาไม่ดีเด็ดขาด เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน สิ่งลึกลับในโลกนี้ยังมีอีกมาก ที่คนยังไม่รู้และไม่สามารถพอที่จะพิสูจน์ได้อีกด้วย นอกจากผู้นั้นจะปฏิบัติเข้าถึงธรรมก็ย่อมเข้าใจได้เองเมื่อถึงเวลานั้น สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากอาจารย์ไพศาลแสนชัยมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ